สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันอาทิตย์อีกแล้วนะครับ 10 โมงเช้าทาง YouTube กับ Facebook ยอดเชฟไทยของเราครับที่จะมาเจอกับรายการอาหารวันอาทิตย์แบบนี้เนี่ยก็วันนี้เตรียมปลาริวกิวมาครับผมจะเป็นปลาริวกิวทอดกับกระเทียมดองและใบมะกรูดครับก็จะเป็นมีปลาริวกิวนั้นปลาริวกิวเวลาซื้อเนี่ยอยากจะได้เป็นแบบแผ่นแบบนี้นะครับกลมๆแบบนี้เขาจะมีเนื้อหนังหน่อยแล้วก็จะไม่แข็งมากนะครับนี่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาทอดน้ำมันน้อยๆนะครับเพราะว่าทอดน้ำมันท่วมๆเป็น deep fry เนี่ยเขาจะมีความหวานเยอะเขาก็จะดำเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทอด pan fry แบบนี้เดี๋ยวมาดูเลยครับก่อนอื่นเนี่ยเราเอาปลาริวกิวลงไปทอดซะก่อนนะครับน้ำมันใส่ครับ โอเคตั้งน้ำมันไว้ก่อนครับส่วนใบมะกรูดเราทอดทั้งช่อแบบนี้ไม่ได้เราก็จะต้องเด็ดนะครับ แล้วก็ฉีก ก้านใบตรงกลางออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทอดแล้วตรงกลางเนี่ยจะแข็งนะครับเหนียวเคี้ยวไปแล้วก็จะเป็นกากครับ นี่ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วพลิก นี่อาจจะกระเด็นกระเด็นนิดนึงเดี๋ยวเราทอดเพื่อเอากลิ่นหอมเวลาเคล้าลงไปครับเดี๋ยวทอดแบบนี้เอาละครับน้ำมันเริ่มร้อนครับ เราก็จะทอดปลากันก่อน อย่างที่บอกครับเราไม่ได้อยากจะทอดปลาจนเขา ดำมากเกินไปเพราะนั้นไม่ต้องใช้ไฟแรง ปลาอย่างที่บอกครับเขาก็จะ มีความหวานเขาจะ เป็นสีน้ำตาลหรือไหม้เร็วนั้นต้องใจเย็นๆครับ เราเคยที่จะเห็นปลาริวกิวทอดเฉยๆนะ เหนียวๆอย่างนั้นนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อนุ่มๆหน่อย เอาละครับโอ้ได้แล้วปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน นี่เดี๋ยวจะไหม้เกินไปครับ เราก็ เอามาสะเด็ดน้ำมันก่อน ที่เราจะลงมาหั่นครับเดี๋ยวให้อุ่นๆมือหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวร้อนมากตอนนี้ทีนี้น้ำมันอย่างนี้ผมทิ้งไปก่อนนะครับไม่เอาเดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อนเอาละครับเราได้ปลาแล้ว อ่ะแหมมามองหาไกลจังเลยโบอยู่นี่ครับนี่เดี๋ยวเพิ่มน้ำมันก่อนเมื่อกี้น้ำมันไปทิ้งแล้วเพราะน้ำมันเขาโดนน้ำตาลของปลาเข้าไปเลยดำครับนี่น้ำมัน โอเค เอาละครับเราเร่งไฟให้เขา รอเดือดอ่ะตะแกรงรอตักครับ เอาละครับใบมะกรูดลงอ่ะนี่ครับ ใบมะกรูดลงแล้วผม กระดาษหน่อย เตรียมจานหน่อย สำหรับใบมะกรูดที่เราทอดกรอบกันครับก็ทอดให้เขาเงียบเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับพอเงียบเสียงแล้วก็มั่นใจแล้วครับว่า ใบมะกรูดเรากรอบครับ ไปผมใส่พริกหน่อยครับ โอเค เอากลิ่นหอมแค่นี้ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นปลาริวกิวเราแล้วครับทีนี้ในนี้ก็จะมี เม็ดมะม่วงนะครับเม็ดมะม่วงแล้วก็มีหอมเจียวครับ ใส่ลงไปแล้วก็มีนี่ครับใบมะกรูดกับพริกที่เราทอดกรอบไว้แล้วครับ ปลาแล้วครับ อู้ ยังร้อนอยู่เลยนี่ ตัด แบบยาวๆแบบนี้เลยนะครับโดนมากไม่ได้นะเพราะว่า ปลายังร้อนอยู่ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปนี่ ครับ มันร้อนแต่ว่าถ้าใช้ อันนี้เอาครับ ส้อมช่วย ทอดเหลืองๆนี่มันหอมจริงๆเลย ใส่ลงไปครับนี่ เครื่องกรอบก็จะทำให้ปลานี่เขาแยกกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง หั่นชิ้นปลาแล้วก็ให้เครื่องกรอบเขารวมกันนี่ โอเค นี่เลยครับโอ้ติดไปหมดนะเนี่ย ต้องระวังนิดหนึ่งมีดยังติดเลยเพราะมีความหวานเยอะครับ เขารวมกันเขารวมกันเขารวมกันแล้วแยกแยกหน่อยครับเขารวมกันแล้วแยกหน่อยอย่างนี้ครับ ทีนี้ เครื่องกรอบเราเนี่ยจะช่วยให้เขาแยกจากกันอยู่ เห็นไหมครับเสร็จแล้วเราก็จะ มีเกลือ ครับลองดูนะครับว่าปลาที่หวานหน่อยก็ใส่เกลือเยอะหน่อยพริกไทยครับ แล้วก็น้ำตาลอยากจะให้ไม่ต้องเยอะนะครับน้ำตาลเพราะว่าอยากจะให้เขาเคี้ยวแล้วโดนแก๊กแกลกแกลกแกลกหน่อยเพราะจริงๆไม่ได้ให้น้ำตาลเขาละลายนะครับ แล้วปลาเราหวานอยู่แล้วโอเคจากนั้นเสร็จแล้วผมมีนี่ กระเทียมดองครับ ใส่กระเทียมดองเพื่อ ตัด ความหวานของเขาหน่อยจะได้มีเปรี้ยวๆหน่อยครับ นี่ โอเค เรียบร้อยครับ ใส่จานแล้วครับ โอ้โห นี่เลยครับปลาริวกิวทอดกระเทียมดองกับใบมะกรูดครับ เอากระเทียม ดองใส่ลงไปแล้วนะครับส่วนหอมเนี่ยเราเพิ่มเพื่อที่จะทำให้ปลาเนี่ยแยกชิ้นกันเดี๋ยวมาชิมกันครับ นี่ท่านผู้ชมครับเตรียมช้อนเอาไว้แหมพูดเตรียมช้อนหยิบส้อมแท้ๆอย่างเรียกเตรียมช้อนนี่เลยครับต้องจิ้มแล้วครับอันนี้ดีกว่านะชิมครับ ลืมต้องไปพร้อมกระเทียมดองนี่ ถ้าบอกว่าเคี้ยวไม่อยากกลืนเนี่ยเพราะมันเหนียวอะเนื้อมันหนึบมันหนึบมันหนึบไปเรื่อยๆความหวานของเขาเนี่ยอยู่ในตัวเขามีอยู่แล้วแล้วเป็นหวานหอมนะครับเพราะน้ำตาลที่เราทอดจนเป็นเหมือนคาราเมลความหวานได้แล้วแต่ว่าความหวานที่มีกรอบๆเนี่ยก็คือเกล็ดน้ำตาลที่โรยทีหลังนะครับส่วนความเค็มเนี่ยใส่เกลือโรยลงไปเนี่ยเราจะได้ความเค็มนะครับความหวานกลิ่นหอมก็มาจากหอมเจียวของเราเพราะฉะนั้นหอมเจียวของเราเวลาใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะแยกตัว น้ำตาลออกแยกน้ำตาลออกให้แต่ละชิ้นของปลาริวกิวเราเนี่ยไม่ติดกันสุดท้ายแล้วครับสามรสด้วยกระเทียมดองโอ้โห หอมมากๆนะครับแล้วยิ่งตามด้วยใบมะกรูดเนี่ยอร่อยมากๆแหละลองไปทำกันดูนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ปลาริวกิวที่ทอดธรรมดาเฉยๆแล้วตอนนี้เรายกระดับปลาริวกิวให้มีส่วนผสมอื่นเข้าไปด้วยและทำให้เขาตื่นเต้นมากขึ้นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นเรียกว่าอาหารง่ายๆเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่ามีทักษะมีเทคนิคนะครับให้ท่านผู้ชมได้ไปลองทำกันดูนะครับแต่บอกว่าเปลี่ยนปลาริวกิวเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็ดูแล้วมันจะไม่เหมือนนะครับเอาเป็นว่าลองทำปลาริวกิวอย่างนี้แหละครับทอดไฟอ่อนๆนะครับอย่าไฟแรงให้เขาสุกขาวมันใสๆใช่ไหมเนี่ยมันใสๆใช่ไหมครับเวลาทอดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวขุ่น แล้วก็มีน้ำตาลจากตัวน้ำตาลของเขาเองเคลือบไปเรื่อยๆนะครับเหมือนคาราเมลอย่างนั้นนะครับเอาละลองดูวิธีแบบนี้นะครับท่านจะได้เรียกว่าท่านผู้ชมจะได้มิติใหม่ของปลาริวกิวเวลากินกับข้าวต้มด้วยนะครับกินข้าวสวยแหนมแกงอะไรได้หมดเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่าเวลาก็หมดอีกแล้วนะครับวันนี้วันอาทิตย์ซึ่งน่าจะเป็นวันที่ท่านผู้ชมได้มีเวลาว่างพอที่จะไปตลาดแล้วไปซื้อปลาริวกิวไปสำหรับเย็นนี้ครับลองชิมกันดูนะครับหรือว่าทำค้างไว้ เย็นนี้แล้วพรุ่งนี้เช้ากินกับข้าวต้มครับโอ้โหนี่สุดยอดเหมือนกันเอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบรายการยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับกับรายการยอดเชฟไทยที่อยู่ใน YouTube กับ Facebook กันครับผมกับรายการยอดเชฟไทยลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์กับอาทิตย์หน้าครับ 10 โมงเช้าวันนี้ลาครับสวัสดีครับ